สวัสดีครับ ผมโปเบ้ครับ วันนี้มาตกหมึกครับทริปที่สาม มากับน้าไก่เพื่อนตกปลา มากับพ่อครับ
แล้วเป็นไง
ก็
มีแต้มยัง
มีครับ นำอยู่ นำอยู่ครับ
นำอยู่กี่แต้ม
นำอยู่ห้าแต้มครับ
โอ้โหฮอตจริงๆ เออ ก็สวัสดียามเช้าครับนะนะ อืม มาหาหมึกทำกับข้าวหน่อยครับผม เออที่ได้ไปก็นั่นแหละ ลูกกินหมด พ่อก็กินด้วยชอบกิน หาได้กินเองเออรู้สึกว่ามันอร่อยแล้วก็ รสชาติมันดีครับ รสชาติมันดีครับ อืม ก็ลุ้นกันไปครับผมว่ามันจะ มีแต้มเพิ่มเติมกันหรือเปล่าว่า จะหมานนอกหมาน น้อย ส่วนอีกนะท่านหนึ่งนู้นนะครับเหมือนเขาเจอกันอยู่นั่นนะครับนะ ฮัลโหล น้ามาทำอะไร น้าชื่ออะไร เฮ้ย <laughs> เออวันนี้สมาชิกเราขาดไปนะครับผม เออสมาชิกเราขาดเออหลังเดี้ยงไปแล้วครับ ไตเอครับไตเอครับ เออส่วนไตหวังติดงานครับจริงๆผมก็ติดนะแต่ว่าผมเออก็มองว่าเออเรามาเช้าแล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปแล้วก็กลับไปก็เต็มที่ก็ถึงบ้านก็เที่ยงครับแล้วก็ ยังมีเวลาได้ทำงานอยู่ครับผมก็ถือว่ามาหาอยู่หากินครับหากับข้าวครับผม ติดตามกันไปครับนะนะ ว่าจะเป็นเช่นไร เออ นะครับโปเบสมาอีกแต้มครับ ฮอตจริงๆเออ ตะกอเขา <coughs> มาโน่นครับลิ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 บขึ้นน้ำมาแล้วครับ โอ้นะครับ เห็นแต่เจอน้ำมาเลยชบชบชบอยู่ไกลๆไม่รู้นะเห็นกันหรือเปล่า เอาเอามาฝั่ง เออนี่แหละเอามาฝั่ง เดี๋ยวนะ วางคันก่อน เออเนี่ยมาฝั่งนี้แหละมาแล้วครับ มาแล้วครับเนี่ย มาใกล้แล้วครับทำเบาๆเบาๆอุ้ยใส่โตด้วย สวยๆใส่สวยใส่สวยเบาๆไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งไม่เร่งค่อยๆเอ้ยไม่ต้องหันหน้ามันมาเอียงอัดไปด้านข้างเดี๋ยวมันจะ มาพ่นหมึกใส่หน้าเออ ก็ค่อยเล่นไปเรื่อย เฮ้ย สู้ดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นแหละ เราต้องหลบ ปั๊บยิงยัง ยิงยังโอ้โหกลัวจังเลยครับ นี่ครับโอ้โหโตครับเนี่ย โตเลยโตเลยโอ้ยยอมเลยยอม มือหมานจริงๆเลย แต้มที่เท่าไหร่
แต้มที่หกครับ
โอ้โหตอนนี้สกอร์อยู่ที่ สกอร์อยู่ที่
ที่เก้าครับ
ไม่ใช่ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเอา หันมาทางนี้ แกะหมึกข้างใน ชุบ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  นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห เนื้อนุ่มหวานเชียว สุดยอดเลยครับ ตัด แล้วก็ถ่ายภาพ โอ้ขุดยากขุดเย็นครับครับอืมหลังจากที่ พาโปรเบส เข้าฝั่งปวดท้องเข้าห้องน้ำ ขุดกันน่าดูเลย ลากกันยาวนานเลยกว่าจะเจอตัว มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับหลังจากที่จำตามจับอยู่หลายจึ๊บ ยิงเบายิงเบาครับไอ้นี่ยิงเบาครับยิงเบาครับ ยิงเบาครับ จึ๊บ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 อย่านะน้องเดี๋ยวแป๊บนึง ยิงเบาครับ อ่านี่ครับอุ๊ยอุ๊ยชิบหายโถู ยังมีก๊อกสองอีก เนี่ยถูก ยังมีก๊อกสองโอ้โหยังยิงอีกครับเนี่ย หมดยังหมดยังโอ้โห ยังมีนัดสาม โอ้โถหมดแล้วดิ นี่ครับ เอ้ นี่ โถ่ เรียบร้อยเป็นหนึ่งแต้มครับค่อยๆขยับตูดไป น็อกน็อกครับ เราไม่มีกระชังครับ มาแล้วครับ น้องแตงโมจับอีกแต้มแล้วครับน้องแตงโมครับ น้องแตงโม ห้าจุดสามนะครับเอ้ยพูดผิด น้องแตงโมห้าจุดห้าสองจุดห้าโอ้ยพูดผิด น้อง น้องแตงโมห้า สองโอ้โหพูดไม่ถูก
ติดอ่าง
น้องแตงโม
สองจุดห้า
สองจุดห้าครับ มาแล้วครับนี่ครับเข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วครับระวังนะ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 ครับโอ้เตรียมเตรียมโอ้ยโดนทางไหนวะ โอ้ หันหน้าหันลำใส่เลยโอ้โห เอ้หลุดแล้วด้วย อืม อืม อันนี้ครับนะ นี่ครับนี่นี่ สดสดเลยครับ
น้ำจิ้มพร้อม
น้ำจิ้มพร้อมพูดมาน้ำลายสออุ้ยโอ้โหยังจะมียิงกันอยู่เฮ้ย โอ้โห อืมขยันยิงจริงๆเลย
เราฟิตอย่างเดียวครับ อืมมาแล้วครับ
ไหนอะ มาแล้วครับ โบเวสมาอีกแต้มแล้วครับ โอ้ใหญ่ไปยกสูงมากดิเดี๋ยว โอ้โห โอ้เดี๋ยวครับจับกล้องไม่ทันนะ เออฝนก็จะมา โอ้ ยันปากนั่นไงโอ้ ไม่ได้เลย เออ อ่ะ เป็นไงแต้มที่เท่าไหร่
แต้มที่เจ็ดครับ
โอ้โห ฮอตจริงๆ ฮอตจริงๆ อย่ายกงัดอย่างงัดที่เดี๋ยวมันจะเกี่ยวนิ้ว อืม ต้องค่อยๆ ขยับตัวกันครับ พยายามอย่าหันหน้ากล้องเออแหงนขึ้นไว้ก่อนสิแล้วค่อยเออหันลง อืม
น็อกอย่างเดียวครับ ไม้แก้มครับ
นึกว่าโดนสายเบสมาด้วย มาแล้วครับ นี่ครับมาแล้วครับ เอาแล้วครับ ไปแล้วหนึ่งดอกพ้นแล้วครับ ระวังยิงอีกนี่นัดสอง <coughs> นัดสองหลุดเลย นี่ครับ นี่ นี่นี่ นัดสองนั่นแน่มีถอยหลังสกรูถอยหลังด้วยครับ นี่ครับอุ๊ย ไม่ได้เราปิดปากปิดปากกระบอกปืนไว้ครับเนี่ยบีบไว้ห้ามยิง ปล่อยไป ใส่กันเข้าไปเอาปล่อยดิปล่อยดิเอาเอาปล่อยดิอย่าเกาะดิอะโถอ้าย เหนียวจริง
เออขอสัมภาษณ์หน่อยครับ อันนี้แต้มที่เท่าไหร่ครับ
จำไม่ได้ เพราะไม่ค่อยจะได้จำเพราะว่าหมึกไม่ค่อยจับ แต้มที่หกหรือเปล่า สกอร์ก็ยังตามหลังโปรเบสอยู่นะครับนะ เขาฮอตจริงๆเลยสกอร์ก็ยังนำกันอยู่อยู่ที่ เจ็ดต่อห้าครับ อืม ตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วครับน่าจะสิบโมงแล้วมั้ง สิบโมงหน่อยๆหรือเปล่า ก็เริ่มหิวแล้วครับก็เริ่มจะเดิน เรือเข้าฝั่งกันแล้ว ลุ้นกันไปว่า มุ่งหน้าเข้าฝั่งนี้จะมีเอ่อเพิ่มมาอีกสักแต้มหรือเปล่า ครับผม อยู่กันลำบากหน่อยนะเออภาพมุมกล้องก็จะไม่ค่อยจะ สวย เพราะมันขยับตัวไม่ค่อยได้อืมเอียงได้แค่ซ้ายขวา ก็ หาอยู่หากินกันไปครับนะนะ โอ้นั่งมากครับลมดัน จานเจี๊ยบก็ขึ้นไปรอหน้าท่าแล้วครับ ลุ้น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 กันไปเรื่อยๆ ครับนานาก็ หมดเวลาครับ เอ่อมุ่งหน้าเข้าฝั่งกันแล้วก็ ฝากด้วยคลิปสั้นๆคลิป สนุกสนานกันไปครับกับการหาอยู่หากิน เอ่อตกหมึก หากินเอง อยากอะไรก็หากินครับมันก็จะได้รสชาติได้ความรู้สึก ต่างกันกับที่เราจะต้องไปซื้อไปหาเขา เรามาหาเองมันก็จะได้ความรู้สึกอีกอย่าง นะท่านใดอยากจะลองอยากจะสัมผัสก็ ลองมาหาตกกันดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คลิปสั้นนี้ก็ฝากนะนะไว้ด้วยกัน ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยครับนะนะ เออ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างเนาะ ก็ ทำทำกันไปครับผมมันก็เป็นบันทึกการเดินทางของชีวิตครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมช่องน้าไก่เพื่อนตกปลาครับผม ก็ลาไปเลยนะครับผม
สวัสดีครับ ผมโปเบสครับ คลิปนี้ก็ฝากด้วยครับ คลิปสั้นๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับ กับช่องน้าไก่เพื่อนตกปลา คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ